สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้เดี๋ยวพาเข้าแปลงใหญ่กันนะครับ วันนี้ผมมาฉีดยา กันเพลี้ยนะครับ เพลี้ยจั๊กจั่น ว่า สุดแล้ว วันนี้ก็มาลงยากันเพลี้ยจั๊กจั่นนะครับ เพราะว่าเพลี้ยจั๊กจั่นนี่ตอนนี้ โอ้โหระบาดเยอะมากนะครับ เพราะว่า ใบเขาจากใบดาบนะครับ จากใบดาบเนี่ยเริ่มเป็นเพสลาดเริ่มกลางแล้วนะครับนี่เป็นใบประมาณนี้นะครับ ใบชุดนี้เขาจะออกมาเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ ออกมาไม่เยอะ เพราะว่ามันเป็นใบเสริมจากที่เขาเสียหายมานะครับ ใบชุดนี้สำคัญต้องเก็บให้อยู่นะครับ ต้องเก็บให้อยู่ เพราะว่าจะเป็นกำลังหลักนะครับกำลังหลักเลยในการพยุงต้นให้ผ่านหน้าร้อนข้างหน้านี้นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูเพลี้ยจั๊กจั่นเนาะไม่รู้ตัวกล้องจะเห็นไหม ใต้ท้องใบนี่เต็มเลยไม่น่าจะเห็นนะครับ แต่สายตาเราเนี่ยมองเห็น อาการของเพลี้ยจั๊กจั่นเนี่ยกินแล้วใบมันจะม้วนนะครับม้วนขอบใบนี่จะไหม้นะครับ ขอบใบจะไหม้แล้วก็ผิดรูปผิดทรงแล้วก็ร่วงนะครับเสียหายไป จะเข้ากินใบประมาณนี้นะครับใบเพสลาดประมาณนี้นะ ก็วันนี้ก็ฉีดไทอะมีทอกแซมนะครับ ไทอะมีทอกแซม ยากันเพลี้ยจั๊กจั่น หลายท่านก็สงสัยทำไมฉีดแต่ยาตัวเดิมเนาะที่สวนอาจจะได้ยินชื่อเนี้ย จากสวนผมจากปากผมเนี้ยบ่อยหลายครั้ง ก็คือในการฉีดยาเนี่ย ผมจะให้มันเจอตัวก่อน เจอตัวก่อนค่อยฉีด นะครับ เจอตัวก่อนค่อยฉีดทีเนี้ยฉีดเสร็จแล้วเนี่ย เนื่องด้วยในภูมิภาคบ้านผมเนี่ยมันไม่ได้มี สวนทุเรียนเยอะ ฉีดครั้งเดียวในชุดนี้มันก็ตายหมดนะครับ มันก็ตายหมดเนี่ยเรื่องอาการของการดื้อยาเนี่ยก็จะ มีน้อยนะครับหรือแทบจะไม่มีเลย แต่ยังไงเราก็ต้องสลับกลุ่มยานะอาจจะรอบนี้เป็นไทมีท็อกแซม รอบหน้าอาจจะเป็นยาตัวอื่นนะครับ สำหรับวิธีการฉีดที่สวนเนี่ยก็จะฉีด แบบฟุ้งกระจายเลย นะครับอัดเข้าใต้ท้องใบด้วยเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย มันหลบเก่งมากเพลี้ยจั๊กจั่นเนี่ยหลบเก่งนะครับหลบเก่ง เนี่ยฉีดให้ฟุ้งแบบนี้เลย หลบค่อนข้างเก่งนะเพลี้ยตัวเนี้ย ฉีดใส่ตัวนี้กระโดดหนีไปต้นอื่น บางทีอาจจะไม่ตาย เนี่ยครับทำทุเรียนก็ต้องพึ่งยาพึ่งอะไรบ้างนะ ถ้าเกิดเราใช้แต่อินทรีย์เนี่ยบางทีมันไม่ทันการนะ ต้นหัวนี้พุ่งดีนะพ่อ
ได้กระจายดี
เนี่ยหัวนี้พุ่งดี เปลี่ยนหัวใหม่นะครับ ถือว่ากระจายดีอยู่ พ่อไปทางไหนเนี่ย
เดี๋ยวก่อนกลับตั้งใจ
ให้คุณพ่อถือหัวแทนสักครู่นะครับขอเวลาถ่ายวิดีโออัปเดต ท่านผู้ชมนะ เพราะว่าห่างหายไปกันหลายวันอยู่ เนี่ยยอดอ่อนกำลังออกมาโอ้เนี่ยบินเพียบเลยเนี่ยครับเนี่ย ไม่รู้เห็นไหม เนี่ยบินว่อนอยู่เนี่ยมีแต่เพลี้ยจั๊กจั่นนะครับ มันจะตัวเหมือนตั๊กแตน ตัวใสๆนะ ใสๆเหมือนตั๊กแตน ใบชุดนี้เขายิ่งออกมาน้อยอยู่นะครับออกมาน้อยอยู่ เนี่ยเราจำเป็นต้องเก็บให้ได้ นี่ครับนี่เห็นชัดเจนมากเลยไม่รู้ในกล้องเห็นไหม เนี่ยครับ นี่แหละ คือเพลี้ยจั๊กจั่นนะหลบแล้วนะ เห็นผมมานี่มันหลบเข้าหลังใบเวลาฉีดยาเนี่ยนะเนี่ยมาหลบมาด้านหน้าอีกแล้ว นี่ครับตัวมัน เวลาเราฉีดยาเนี่ยมันจะหลบเข้าไปชั้นใน พยายามฉีดยาให้มันฟุ้งๆกระจายเข้าไว้ ฉีดให้กระจายอย่าฉีดอัดแต่ยอดอย่างเดียว นะครับฉีดเข้าไปข้างในด้วย ฉีดเข้าไปในต้นด้วย มันโดนยาตัวนี้บางทีมันไม่ตายมันบินเข้าไปหลบ นะครับฉีดหยดลงพื้นเลย ฝนตกนะ โอ้รอบนี้คือลายนะพ่อ
หลายเนี่ยห้างดน
โอ้ย รอบนี้เยอะมากเพลี้ยจั๊กจั่นนะครับ
บ่ฉีดบ่ได้ละ ใบเสียหาย ห้อยใบมันบ่หยอดมันอ่อนๆ ใบ
ยอดอ่อนที่โดนนะเพลี้ยจั๊กจั่นดูดกินน้ำเลี้ยงเนี่ยมันจะผิดรูปผิดทรงมันจะ บิดบิดเบี้ยวนะครับ ก็ไหม้ด้วยนะไหม้แล้วก็ร่วง ไม่สวยเลยนะครับ เราเก็บใบชุดนี้ให้อยู่ เวลาชุดถัดไปมันจะได้สวยๆครับ จะได้มีกำลังในการเลี้ยงใบในชุดถัดไป ปีนี้แดดค่อนข้างจะแรงนะครับทุเรียนเล็กนี่ก็ มีอาการเป๋ๆบ้างมีเหลืองบ้างนะครับในทุเรียนเล็ก เวลาฉีดยาก็ พยายามหาผ้าปิดปากนะครับหรือหน้ากาก 3M อย่าฉีด เปล่าๆนะครับ อย่าฉีดโดยไม่มีอุปกรณ์ป้องกันสารเคมีทุกตัวอันตรายนะครับ อันตรายต่อเราทั้งนั้นเลย <coughs> แต่ถ้าเกิดใครทำ ทุเรียนไว้กินเองนะครับต้น2ต้นก็ไม่จำเป็นจะต้อง ลงเคมีก็ได้นะครับ แต่มันอาจจะไม่สวยใบมันอาจจะเสียหาย พ่อเหมือนมีหนอนเจาะต้นนะต้นนี้ เหมือนมีหนอนเจาะนะต้นข้างบน หนอนก็เริ่มมาแล้วไอ้ด้วงที่เจาะต้นเวลาเจอ เป็นวงเป็นวงน้ำเยิ้มๆเนี่ย ต้องพยายาม หามีดนะครับหรืออะไรไปแคะเอาตัวมันออกมาแล้วก็ ป้ายด้วยยากันเชื้อรานะครับอีกทีนึงเพื่อ ให้แผลเขาแห้ง เดี๋ยวผมจะเนี่ยผมเจอแล้วต้นนี้มีผมเพราะผมเห็นแล้วรูมันข้างบนอ่ะ เป็นน้ำเยิ้มๆออกมาเดี๋ยวจะทำวิดีโอให้ดู วิธีการรักษาแล้วก็กำจัดไอ้หนอนตัวเนี้ยอย่าให้มันได้เข้าแก่นหรือให้มันได้ นี่มันได้หั่นต้นถ้าเกิดมันกินเนี่ยมันจะกินรอบต้นเลยนะตัดท่อน้ำเลี้ยงเสียหายแล้วก็ต้นเนี่ยก็ มีโอกาสตายได้ อันตรายนะครับหนอนนี่อันตรายจริงๆ ทำทุเรียนเนี่ยต้องหมั่นตรวจสอบนะครับต้องหมั่นเดินดู มีคุณพ่อประจำอยู่สวนก็สบายนะครับผม พ่อก็นอนอยู่สวนเลย อัดขึ้นไปให้ถึงยอดนะครับเวลาฉีดให้มันฟุ้งๆกระจาย
จริงๆหมดแล้วให้เยอะอย่าทะลุฟังถึง
มองด้วยตาเปล่าเนี่ย แสงมันสะท้อนมาเห็นตัวมันบินว่อนเลยนะครับ ตัวขาวๆบินเหมือนแมงหวี่ เยอะจริงๆนะครับชุดนี้เพราะว่า ใบยางก็เริ่มแก่แล้วนะครับใบยางก็เริ่มแก่แล้วทีนี้มันไม่มีใบอ่อน ให้กินแหละมันก็เลยลงทุเรียนเรานะครับ
เร่งไว้แล้วใบอ่อนกำลังออก
มี พืช ชนิดอื่นเนี่ยใบเขาแก่หมดแล้วนะก็เหลือแต่ทุเรียนมันใบมันยังไม่แก่ มันเพิ่งเป็นยอดอ่อนออกมาในช่วงนี้ นะเพราะว่ามันโดนฝนโดนสภาพอากาศที่ เอื้อต่อการถอดยอดต่อการแตกยอดมาเมื่อน่าจะ2 อาทิตย์ก่อนนะ พวกแมลงพวกเพลี้ยเนี่ยก็เริ่มจับจองที่กันแล้ว ระวังนะครับต้องระวัง พยายามอย่า คิดว่าไม่เป็นอะไรนะครับ นี่แหละเล็กๆน้อยๆอย่างนี้แหละสำคัญนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังในการ ดูแลใบชุดถัดไปนะ นี่ยอดอย่างเงี้ยมันเริ่มแล้วนะครับมันเริ่มมีความหวานแล้ว มันเริ่มจะเข้ามากินนะครับยอดแบบเนี้ย เนี่ยเพียบเลยนะครับมีแต่เพลี้ยจั๊กจั่นเต็มหมดเลย ดอกต้นนี้ดอกเต็มต้นเลยนะครับ
ก็แต่งออกก็ได้
แต่งดอกออกแล้ว
แต่งออกบ้างแล้ว
โอเคครับผมคลิปนี้ผมก็ แวะมาทักทายเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ย หนึ่งแหละเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องการใส่ปุ๋ย นะครับเพื่อเตรียมต้นเตรียม ใบเตรียมการทำใบนะครับ ใครที่ชอบใบสายใหญ่ๆมานะครับพร้อมกันเลยไปพร้อมกันที่สวนเลยนะครับ แล้วก็วิธีการ รักษาไอ้หนอนเจาะต้นเนาะเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอให้ดู สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปฉีดยาต่อมันจะไม่เสร็จ สวัสดีครับ